วันนี้จะมาดูตอนเราตอนที่ยังไม่ได้ลงคลิปอันนู้นอ่ะ อันนี้เป็นของเรายัง ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ไหนของเราวะ นี่ไงอ่ะอ่ะนี่ไง นี่ไง นี่ไง ตอนนั้นกำลังตอนตอนนั้นตื่นเต้น ตอนนั้นตื่นเต้น เอาใหม่ดิ เอ๊ะตอนนั้นเวลาตีสามไม่ใช่ละ เออ นี่ไง นี่ไง อันนี้เราดะเมื่อกี้ เมื่อกี้ เราได้เป็นไหมเนี่ย เราเราได้ถามเนี่ย N ได้ N ยัง N I C นะ ตอนแรกก็นึกว่า N I N ตอนไหนจะได้วะเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง เป็นเกย์อยู่นะฮะ <laughs> นี่ช่องเราเองอะเราถามเองอะตอนนั้น ง่ายจะได้วะ อ่ะสองสองหนึ่งอะอ่ะสองสองหนึ่งพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย อ่ะสองหนึ่งหก อันนี้ไง เป็นเกย์อยู่นะฮะ แวบแวบ นี่เพิ่งจะพิมพ์อยู่อ่ะ สองสามสิบเลย นี่ไงเป็นเกย์อยู่นะฮะ แวบแวบ อ่ะสองสองเจ็ด นี่ไง เนี่ยเป็นเกย์อยู่นะฮะ เห็นไหม ตัวนี้ตอนนั้นเราดูไลฟ์สด
เออไปดังใดเลย
ไม่ใจยังพีไหม
ไปดังใด แล้วที่
นะมา นี่ไง นี่ไง นี่คือเรา นี่คือเรา อืม N I nice
เรียนยังหัน
นี่คือของเรา
มาดังเนี้ยนะ
นี่ไง นี่คือเรา
มาดังเนี้ยนะ
เออ นี่คือเรา นี่คือเราแน่นอน ตัวเรา ถ้าไม่เชื่อ เข้า Roblox เลย
ไปเรียนยังนี่
เข้า Roblox
เมื่อดังใด เออ
Roblox
นี่ก็โค
Roblox
เออ
Roblox
โคเหนือเลยนะ
ผ้าห่ม
เอาห่มเอามายังพี่
ก็มันตกอ่ะ นี่ไง ตัวละครเรา
ก็ไปดังใดอาบน้ำอ่ะ
ฮะ
ไปอาบน้ำอ่ะ
อ่าใคร ใครไม่เชื่อก็ อู้ มี มีผู้ติดตามด้วย โอ้โห มีคนติดตามเรา ดูดิว่าใครติดตามบ้าง มีคนติดตามเรา เราก็อยากรู้ว่ามีใครติดตามไหม อ๋อนี่ไง ผู้ติดตามโอเคเพื่อนเรา อันนี้เพื่อน คนแรก แล้วคนไหนอะ โอเคเนี่ยถ้าใจคนนี้อยู่ลืมกดไลค์กด subscribe อันนี้ไม่มีอะไรมากนี่เอง นี่เลยไม่ไม่ไม่มีอะไรมากนี่เอง